ในห่อเล็ก โอเค นี่นะคะป้านาก็จะได้บอกราคาว่าอันไหนเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ในห่อเล็กนะคะ ก็จะมีเหรียญสตังรู สตังรูเนี่ยค่ะ สตังรู10 สตังค์เป็นนิกเกิลนะคะ รูนี้เป็นนิกเกิล และอันนี้1สตางค์เป็นทองแดงค่ะ เหรียญสตังรูนะคะ รับซื้อเหรียญละ8 บาทค่ะ สตังรูนิกเกิลและทองแดงนะคะ รับซื้อเหรียญละ8 บาท ส่วนโลหะเงินแท้นะคะ สตังรูที่เป็นเงินแท้ รับซื้อเหรียญละ50 บาทค่ะ นิกเกิลเขาก็จะมี5 สตางค์และ10 สตางค์นะคะ รับซื้อเท่ากันเหรียญละ8 บาท ส่วนทองแดงก็จะมี1ตังค์และครึ่งสตางค์นะคะ ก็รับซื้อเท่ากันนะคะ เหรียญละ8 บาท ส่วนเหรียญเงินนะคะ เหรียญรูเงินเขาก็จะมีหน้าเหรียญ5 สตางค์10 สตางค์และ20 สตางค์ค่ะ รับซื้อ50 บาท เหรียญเงิน50 บาทนะคะ นิกเกิลและทองแดง เหรียญละ8 บาท อันนี้จะมีเหรียญนี้มา1เหรียญค่ะ10 สตางค์10 สตางค์2493ค่ะ อันนี้รับซื้อเหรียญละ25 บาท10 สตางค์2493 รับซื้อเหรียญละ25 บาท ส่วนเหรียญนี้ไม่ได้รับค่ะ เขาผุอะค่ะ เขาเป็นดีบุกที่ขาวๆเคลือบคือประหลอดนะคะ เหรียญนี้เขาจะไม่ทนกับสภาพอากาศค่ะ เขาจะผุ